ด่วนครับเพื่อนๆครับก้าวไกลเพื่อไทยแถลงการร่วมเสนอวันนอร์นั่งประธานสภาผู้แทนราษฎรโดยคนของพรรคก้าวไกลเป็นรองประธานสภาคนที่หนึ่งและเพื่อไทยเป็นรองประธานสภาคนที่สองและแปดพรรคนะครับยันร่วมหนุนพิธานั่งนายกอย่างเต็มที่นะครับเรื่องนี้เป็นอย่างไรผมเดียวธีรเดชงามเหลือสถานีประชาชนไทย พี บี เอส รายงานให้ฟังนะครับตามรายงานนะครับของผู้สื่อข่าวโต๊ะการเมืองไทย พี บี เอส นะฮะรายงานว่าพรรคเพื่อไทยและก้าวไกลร่วมกันแถลงข่าวเรื่องตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรหลังได้มีการหารือและก็ได้ข้อยุตินะครับพร้อมกับมีข้อตกลงร่วมกันสี่เรื่องครับหนึ่งคือเสนอชื่อวันมูฮัมหมัดนอมะทาเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรโดยสสนะครับจากพรรคก้าวไกลจะเป็นรองประธานสภาคนที่หนึ่งและสสจากพรรคเพื่อไทยจะเป็นรองประธานสภาคนที่สองพร้อมกันนี้นะครับสสของทั้งแปดร่วมจัดตั้งรัฐบาลพร้อมให้การสนับสนุนตามข้อตกลงนะครับ สองคือบุคคลที่จะปฏิบัติหน้าที่เป็นประธานสภาและรองประธานสภาพร้อมผลักดันวาระที่จะทำให้รัฐสภาไทยก้าวหน้าให้เกิดความโปร่งใสตรวจสอบได้มีประสิทธิภาพและเป็นของประชาชน สาม ข้อตกลงเรื่องตำแหน่งประธานสภาและรองประธานสภาในครั้งนี้เป็นไปเพื่อสร้างความเป็นเอกภาพระหว่างแปดพรรคร่วมในการจัดตั้งรัฐบาลที่พร้อมเสนอและก็สนับสนุนนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีอย่างสุดความสามารถและดำเนินตามข้อตกลง เอ็ม โอ ยู ที่แถลงร่วมกันในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สี่ ครับพรรคก้าวไกลและเพื่อไทยยืนยันร่วมกันให้ความเห็นชอบกฎหมายสำคัญเพื่อประชาชนนะครับซึ่งรวมถึงการนิรโทษกรรมคดีแสดงออกทางการเมืองและแก้ไขกฎหมายเกี่ยวกับการปฏิรูปกองทัพได้แก่ร่างกฎหมายการจัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหมร่างกฎหมายกฎอัยการศึกและร่างกฎหมายการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรตามที่พรรคก้าวไกลเสนอนะครับทางนี้พรรคก้าวไกลและเพื่อไทยเชื่อมั่นว่าข้อตกลงเรื่องประธานสภาและรองประธานสภาในครั้งนี้ถือเป็นจุดเริ่มต้นของการทำงานร่วมกันเพื่อจัดตั้งรัฐบาลเข้าไปบริหารประเทศตามเจตนารมณ์ของประชาชนที่แสดงออกอย่างชัดเจนผ่านการเลือกตั้งเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรแลกเปลี่ยนมาได้นะครับและสามารถติดตามสื่อออนไลน์ทุกรูปแบบของไทย พี บี เอส และฝากติดตามรายการสถานีประชาชนทางไทย พี บี เอส นะครับ สิบสี่นาฬิกาห้านาทีจนถึงเวลา สิบห้านาฬิกาด้วยนะครับ